สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับแป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวอีกนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เป็นมะระขี้นกนะครับ ผมจะทำมะระขี้นก นะก็เป็นการต้มจืดนะครับ ต้มจืดมะระขี้นก นะต้มกับหมูสับ นะทำเป็นน้ำซุปเป็นหมูสับ นะมีเนี่ยก็นี่นะครับ หมูสับละเอียด มี มะระขี้นกนะครับ แล้วก็จะมีพริกไทยป่น มีแครอทนะครับ หั่นเป็นเต๋าหนาๆหน่อยนึง ซุป1ก้อน แล้วก็มีกระเทียมสับละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาคลุกกับหมู นะทำเป็นลูกชิ้นหมูนะครับ ต้มจืดลูกชิ้นหมูกับมะระขี้นกนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นมะระก่อนเลยนะครับ หั่นมะระแล้วเดี๋ยวไปเตรียมต้มกัน ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นมะระ แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายออกนะครับ แล้วก็ผ่า ครึ่ง นะครับ แล้วเอาช้อนขูดเม็ดออก นะครับ หรือว่าท่านจะมีวิธี ทำยังไงให้เม็ดมันออกนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ผมก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ขูด พวกเนื้อเยื่อขาวๆเนี่ยนะครับ เนื้อเยื่อขาวๆผังผืด <laughs> ออก นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวขาวๆเนี่ยนะครับ ตัวเยื่อขาวๆเนี่ย คือตัวที่ทำให้มะระขม นะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ขูดขูดขูดออก นะครับ พอบางๆนะครับ มะระนี่มีประโยชน์เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะมะระขี้นก ครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ดูใต้คลิปแล้วกันนะครับ ว่ามะระขี้นก ประโยชน์คร่าวๆก็จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมลงไว้ให้ดูใต้คลิปนะครับ เอามาพูดในที่นี้ก็จะเสียเวลา อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปอกให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราหั่นแล้วขูดเม็ดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปนำเอาไปล้างน้ำเกลืออีกสักเที่ยวหนึ่งนะครับ เนี่ย เตรียมน้ำสะอาดไว้นะครับ ใส่เกลือลงไปประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเอา มะระลงไป นะครับ ทำความสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราล้าง แช่ไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาล้างทำความสะอาดกัน ต่อไปแล้วก็จะเอาหมูนะครับ เนี่ย เราเอาหมูมาหมักนะครับ ไม่ได้เอามาหมักหรอก <laughs> เอามาคลุกนะครับ ใส่กระเทียม กระเทียมที่เราสับ แล้วก็พริกไทย หอมดีนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว นิดหน่อย แล้วเราก็นวดนะครับ พยายามนวดให้เข้ากันนะ เนี่ยนะครับ หลังจากที่นวด ให้เขาเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปปั้นเป็นลูกชิ้น นะเดี๋ยวไปปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วเอาไปใส่หม้อเตรียมต้มจืดมะระกันนะครับ ตอนนี้ไปล้างมะระที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะครับ แล้วก็ถูๆเขาสักหน่อยนะครับ จะได้ไม่ขมมาก มะระอันนี้มีประโยชน์กว่ามะระจีนนะครับ เป็นยาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ เรื่อง เบาหวานไขมันนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำสะอาดนะครับ ล้างน้ำสะอาดที่สักสองสามเที่ยว หลังจากล้างน้ำสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นท่อนๆนะครับท่านจะหั่น2หรือหั่น3ก็ได้นะครับ ผมหั่นเป็น3ท่อน นะครับ จะหั่นเป็น3ท่อนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไป ต้มจืดกัน ตอนนี้ตั้งน้ำรอไปแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ตั้งน้ำรอเดือดอยู่แล้วนะครับใส่เกลือลงไปเกลือป่นนะครับสักครึ่งช้อนชา นะครับ แล้วก็ใส่ แครอทกับซุปก้อนลงไป พอเดือดไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ปั้นหมูสับลงไปเลยนะครับ จะปั้นลูกเล็กลูกใหญ่แล้วไงก็ตามชอบเลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้ พอปั้นลูกชิ้นเสร็จแล้วนะครับ เขามีฟองแล้วก็ช้อนฟองนะครับ จากนั้นก็ใส่มะระลงไปเลยนะครับ นี่ก็เคี่ยวไป นะจนมะระนิ่ม ถูกใจถูกปากเราก็เป็นใช้ได้นะครับ เอาละครับหลังจากที่เราเคี่ยวมาสักระยะหนึ่งนะครับ พอให้มะระเขานุ่มๆนะครับ ก็จะได้กินได้สะดวกนะครับ มาต้มมะระหม้อนี้ก็เหมือนต้มยาหม้อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ลองชิมดูแล้วนะครับรสยังจืดอยู่นิดๆเดี๋ยวผมเติมซีอิ๊วขาว แค่นี้นะครับ ไม่ต้องให้รสจัดนะครับ รสอ่อนๆก็ดีแล้วครับกินเป็นยากันเลยทีเดียวแหละ นะครับก็ชิมแล้วก็ไม่ขมมากมายอะไรนักนะครับ ทำวิธี ขูดแล้วก็ล้างตามที่ผมได้ นำเสนอไปแล้วเมื่อข้างต้นนะครับ รู้สึกว่าจะขมน้อยดี ก็เน้นน้ำหน่อยนะครับเอาไว้ซดน้ำไว้คลุกข้าว น้ำก็คือเหมือนยาต้มเรานี่แหละ <laughs> นะครับ ไม่ขมมากหรอก หอมนะครับมันจะหอมพริกไทยที่เรา ใส่อยู่ในหมูสับ นะครับ มาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราตักขึ้นมาชิมกันดูตักขึ้นมาดูได้เลยนะครับปิดไฟได้แล้วนะครับเดี๋ยวนิ่มเกินก็ไม่ดีนะครับตอนนี้ปิดไฟ เดี๋ยวมาพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันแล้วนะครับ นี่เลยนะครับมะระขี้นกนะครับมะระขี้นกต้มจืดนะครับ ร้อนๆนะครับ ผมชอบแบบนี้ นะครับเวลาจะกินเราก็ใส่กระเทียมเจียว นะครับที่เราไม่ใส่ไปในหม้อเพราะบางคนอาจจะไม่ชอบ นะครับใส่กระเทียมเจียวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็โรยผักชีลงไป นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีแล้ว <laughs> นะครับพร้อมรับประทานได้จริงๆแล้วอร่อยมากนะครับไม่ขมมาก นะครับ ผู้สูงอายุนะครับรับประทานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เบาหวานลดคอเลสเตอรอล นะครับหลักๆเลยเป็นอย่างนั้นเลยนะครับแก้ร้อนในกระหายน้ำอันดับหนึ่งเลย นะครับ เอาละครับรายละเอียดของมะระนะครับประโยชน์ของมะระเดี๋ยวไปดูที่ใต้คลิปนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ